สวัสดีค่ะ แอดหวานค่ะ ก็ episode นี้แอดหวานจะมาเล่าตอนที่ 6 ของเรื่องอาณาจักรวิญญาณนะคะ ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ โอ้โห ซีรีส์ก็ <laughs> ค่อนข้างเทพค่ะ ดูก็จะงงๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็จะรีวิวกันไปตามซีรีส์นั่นแหละค่ะ ก็ในหมู่บ้านสกุลหลิงนะคะ วันนี้เป็นวันแต่งงานของอี้ฉือกับฉินเลี่ยค่ะ ทุกคนก็ยิ้มแย้มดีใจกับงานนี้นะคะ ยกเว้นอยู่คนเดียวคือท่านผู้อาวุโสฮัว พ่อของอี้ชิน ที่ไม่พอใจว่าประมุขหลิงเนี่ยมีลูกสาวคนเล็กที่ยังไม่กลับมานะคะ หาตัวไม่เจอ แต่ยังจัดงานแต่งงานให้ลูกสาวคนโตได้อย่างชื่นมื่นหน้าตาเฉย จนผู้อาวุโสคนหนึ่งค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยเป็นการจัดงานมงคลเพื่อไล่สิ่งอัปมงคล หลังงานแต่งเชื่อว่าเฉียนเฉียนน่ะจะต้องกลับมาแน่นอน แล้วบ่าวสาวนะคะ ก็เข้ามาในพิธีค่ะ เพื่อที่จะทำการคำนับฝาดิน ชินเลี่ยค่ะที่เดินเข้ามาเนี่ยก็นึกถึงแผนการที่วางไว้กับธิดาซ่งว่านางได้วางค่ายกลไว้ที่แท่นพิธี ถึงเวลาก็ให้ชินเลี่ยเอาตาประทับไปวางไว้ที่ค่ายกล แล้วค่ายกลจะทำงานโดยมุ่งไปที่ภูตกลืนวิญญาณไม่ทำร้ายคนอื่น ในขณะกราบไหว้ฟ้าดิน ฉินเลี่ยก็ลุกขึ้นเอาตราประทับวางไว้ตามแผน จากนั้นนะคะประมุขหลิงก็ถามว่าเจ้าทำอะไรน่ะ ฉินเลี่ยก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่อี้ฉือเป็นภูตกลืนวิญญาณปลอมมา แล้วมองไปที่เจ้าสาวของเขา โดยที่มีคนในหมู่บ้านเข้ามาร่วมงานกันมากมาย แล้วธิดาซ่งที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนร่วมงานก็ไล่พลังทำร้ายชาวบ้านที่มาในงาน หลายคนรวมทั้งแม่ของอี้ซินด้วย อี้ฉือก็บอกว่าข้าไม่ใช่นางต่างหากล่ะ แล้วชี้ไปที่ธิดาซ่งนะคะ ธิดาซ่งตัวปลอม ที่ร่ายเวทปล่อยพลังทำร้ายคน ที่ตอนนี้แตกตื่นวิ่งหนีกันอลหม่าน และอี้ฉือก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกัน ชินเลี่ยก็บอกว่านี่ไม่ใช่ค่ายเปลวเพลิงนินสวรรค์ ธิดาซ่งตัวปลอมก็เลยบอกว่านี่เป็นค่ายกลเพลิงมารโครงกระดูก แล้วก็กายร่างที่แท้จริง แล้วชินเลี่ยก็เลยพูดว่าจะใช้พลังอัศนีเหรอ ถ้าเจ้าใช้ชาวบ้านนี่ก็จะตายกันอนาถ แล้วก็เล่าความจริงว่าข้าก็แค่ปลอมตัวเป็นอี้ฉือ เล่นละครตบตาเจ้านิดหน่อย แล้วปลอมตัวเป็นธิดาซ่งมาชี้นำเจ้า ชินเลี่ยพูดว่าแล้วที่เขาสารภาพรักเมื่อคืนนี้ ภูตกลืนวิญญาณก็ว่าใช่แล้วนั่นตัวจริง เพียงแต่ข้าร่ายมนต์เข้าไปใส่ไว้ที่กระจกให้เจ้ามองเห็นเป็นข้าเท่านั้น เจ้าแพ้แล้วจะไม่ยอมรับงั้นหรือฉินเลี่ย เจ้ามันโง่จริงๆ ฉินเลี่ยโมโหถามว่าแล้วทำไมไม่ฆ่าข้าตั้งแต่วันนั้นที่หอชิงวิน พูดกลืนวิญญาณก็พูดว่าถ้าฆ่าเจ้าในตอนนั้นก็ไม่หายเจ็บใจหรอก ข้าอยากให้เจ้าฆ่าคนที่เจ้ารักและฆ่าคนสกุลหลิงกับมือ ฆ่าคนมันง่าย ฆ่าใจสิสนุกกว่า แล้วพวกผู้อาวุโสที่บ้านนะคะที่ยังอยู่ก็บอกว่าให้ฉินเลี่ยลงมือจัดการกับพูดกลืนวิญญาณซะ ถ้าหากตายก็ขอตายไปพร้อมกัน แล้วก็มีเสียงคำสั่งค่ะตั้งค่ายอยู่ด้านนอก พูดกลืนวิญญาณจึงตามออกมาข้างนอก ธิดาซ่งตัวจริงก็พาคนมาตั้งค่ายเพื่อกำจัดพูดกลืนวิญญาณ ก็ได้ปะทะกัน ธิดาซ่งก็บอกพูดกลืนวิญญาณว่าที่เขาเทพหิมะเขาเสียพลังไปมาก ตอนนี้ก็เหลือแค่พลังตบะระดับผ่านวิญญาณเท่ากับข้า คนหมู่บ้านหลิงนะคะที่เจ้าดูดพลังไปไม่ได้ช่วยอะไรได้ พูดกลืนวิญญาณก็บอกว่า แต่เจ้ามีประโยชน์กับข้า จากนั้นค่ะก็ต่อสู้กันไประยะหนึ่ง พูดกลืนวิญญาณก็เหาะหนีหายไป ธิดาซ่งก็รีบตามไปค่ะ ตัดมาที่ห้องพิธีแต่งงาน ชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายหลายคน ตูเซาหยางก็เข้ามาที่หมู่บ้านพร้อมกำลังคน แล้วก็พูดว่าคำสั่งธิดาซ่ง คนหมู่บ้านหลิงห้ามออกไปไหนเด็ดขาด ถ้าไปให้ฆ่าได้ทันที ฉินเลี่ยที่ออกมาพบก็บอกกับเซาหยางว่า หอชินอินเกิดเรื่อง พ่อเจ้าก็ชิงรับตำแหน่งประมุขโดยที่ยังไม่มีชาวยุทธรองรับ แล้วพึ่งพาธิดาซ่ง เศร้านะคะ เศร้าหยางก็บอกว่าเจ้าฉลาดดีนี่ที่คิดได้ คนสกุลหลิงคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าแล้วทำไมธิดาซ่งต้องฆ่าพวกเราด้วย ชินเลี่ยเลยบอกว่าเพื่อตามกำจัดพูดกลืนวิญญาณแล้วก็ไม่สนชาวบ้านหลายร้อยชีวิต 33 หมู่บ้านที่ผ่านมา ไม่ใช่เป็นฝีมือของพูดกลืนวิญญาณเท่านั้น แต่ก็รวมถึงธิดาซ่งด้วย ดังนั้นจึงอยากฆ่าปิดปากพวกเราทุกคนคนสกุลหลิงจึงบอกกับเซาหยางว่าปล่อยให้พวกเขาไปจัดการกับพูดกลืนวิญญาณเถอะ เซาหยางทำท่าเยาะเย้ยว่าอาศัยพวกเจ้าน่ะเหรอ แล้วฉินเลี่ยก็มาต่อรองบอกว่าถ้าเซาหยางอยากสร้างความดีความชอบกับธิดาซ่งแล้วล่ะก็ให้ปล่อยเขาไปสู้กับพูดกลืนวิญญาณ เคยสู้กับพูดกลืนวิญญาณมาแล้ว2 ครั้ง คือที่ถ้ำจองจำวิญญาณเขาเทพหิมะและที่หมู่บ้านนี้ เขารู้จุดอ่อนและความสามารถของมันดี มันชอบแปลงกายเป็นคนอื่นมาตบตา ความเกลียดชังก็มีมาก ความสุขใจก็หากว่ามันได้เห็นว่าเขากับธิดาซ่งต่อสู้กันเอง หากกำจัดภูตกลืนวิญญาณได้ เซาหยางก็จะได้รับความดีความชอบ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ธิดาซ่งค่ะ ที่ไล่ตามภูตกลืนวิญญาณที่หนีออกมาจากหมู่บ้านหลิงแล้ว ขณะที่กำลังจะจับได้นั้นธิดาซ่งเลี้ยงจงและทหารที่ตามมาทั้งหมดก็โดนมนต์สะกดไม่รู้สึกตัวทำให้ธิดาซ่งตกอยู่ในภวังค์ซึ่งในภวังค์นั้นนางได้เดินเข้าไปหาชายคนหนึ่งในชุดเหมือนเทพยืนหันหลังให้ นางเรียกเขาว่ากงมู่เหลี่ย แล้วก็มีธิดาเซี่ยโผล่มาบอกธิดาซ่งว่ายังไงล่ะ ชายที่เจ้ารักมาตลอด คิดถึงมาตลอด ทำไมตอนนี้เขาไม่หันมามองเจ้าเลยล่ะ ธิดาซ่งเลยถามว่าทำไมล่ะ ธิดาเชี่ยเลยบอกว่าก็เขาเกลียดเจ้านะสิ การที่โดนสายตาคนที่ตัวเองรักมองด้วยความเกลียดชัง มันเป็นอย่างไรนะ อยากรู้จริงๆ แล้วผู้ชายคนนั้นก็หันหน้ามา เป็นหน้าที่หน้าตาเหมือนกับฉินเลี่ยไม่มีผิด แล้วธิดาซ่งก็ตื่นจากภวังค์เพราะฉินเลี่ยเข้ามาแตะที่ตัวนางแล้วบอกว่าหญิงสารเลว แล้วก็ต่อสู้กัน เหลียงจงทำท่าจะไปช่วยธิดาซ่งแต่เส้าหยางที่มาด้วยก็ห้ามไว้ เพราะรู้กันกับฉินเลี่ยว่าเป็นแผน และก็เป็นไปตามแผนภูตกลืนวิญญาณที่แฝงปลอมตัวเป็นทหารคนหนึ่ง ในกองทัพของธิดาเทพก็ออกมาออกอาการเผยตัวจนเส้าหยางจับพิรุธได้ แล้วก็ชี้เป้าไปให้ทุกคนล้อมจับ ทหารคนนั้นก็บอกสู้ได้ดี สู้ได้ดี แล้วก็หัวเราะเหลียงจงก็บอกกับภูตกลืนวิญญาณว่าอายุก็มากแล้วยังทำตัวเป็นเด็กเห็นคนอื่นตีกันแล้วชอบใจ จนเผยร่างที่แท้จริงออกมาธิดาซ่งที่รู้แล้วก็หยุดสู้กับฉินเลี่ยแล้วตบหน้าเขาไปหนึ่งทีบอกว่าเมื่อกี้เจ้าหยาบคายใส่นาง ฉินเลี่ยว่ามันเป็นแผนการ แล้วก็ว่าเจ้าก็อย่าทำตัวเป็นเด็กไปจับภูตกลืนวิญญาณกันก่อน แล้วภูตกลืนวิญญาณก็คืนร่างแล้วหนีไปอีก เหลียงจงบอกธิดาซ่งว่าไม่ต้องห่วงเขาวางกำลังคนได้ตลอดไว้ตลอดทางแล้ว หาทางที่จะบีบให้ภูตกลืนวิญญาณไปที่เหววังเวง ฉินเลี่ยได้ยินคำว่าเหววังเวงก็กลับไปที่หมู่บ้าน ในค่ายกลที่เขาเคยฝึกใช้วิชา แล้วก็รวบรวมพลังอัศนีบาทไว้ที่หยกรวมอัศนี จนอี้ฉือที่ฟื้นจากการถูกทำร้ายขึ้นมา ก็มองเห็นสายฟ้าที่เป็นพลังของฉินเลี่ย ก็คิดว่าเขาว่าอยู่ที่นั่น ทางพูดกลืนวิญญาณที่หนีลงไปในเหววังเวงตามคาดการณ์ธิดาซ่งกับพวกแล้วก็เซาหยางก็ตามมาถึงปากเหว ก็สั่งให้ลูกน้องตามไป และธิดาซ่งก็ลงไปในเหวด้วยเช่นกัน มีเพียงเซาหยางที่ไม่ได้ตามลงไป เมื่อลงมาที่ก้นเหว พูดกลืนวิญญาณใช้เวทบังตาไม่ได้ ธิดาซ่งบอกว่าที่เนี่ยเมื่อ 10,000 ปีก่อนเป็นจุดศึกชี้ชะตาพลังเวทที่แข็งแกร่งทำลายกฎฟ้าดิน ทำให้เหวแห่งนี้ เป็นอาณาเขตกั้นวิญญาณที่กระจัดกระจาย ดังนั้นวิชาเวทบังตาทุกอย่างไม่สามารถจะใช้ได้ พูดกลืนวิญญาณจึงพูดขึ้นว่าตั้งแต่ที่ทุ่งหิมะ เขาเทพหิมะ หมู่บ้านหลิง เหววังเวงล้วนเป็นแผนการของธิดาซ่งที่วางแผนไล่จับมัน ทำให้ชาวบ้านหลายร้อยตายโดยไม่เกี่ยวข้อง แล้วบอกว่าพวกเจ้า นั้นพูดว่าเผ่าของข้านั้นชั่วร้าย มนุษย์อย่างพวกเจ้ากับชั่วร้ายมากกว่า ธิดาซ่งสั่งให้ลูกน้องตั้งค่ายกล แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มันบอกว่าพลังอัศนีบาทแค่นี้ทำอะไรมันไม่ได้หรอก แล้วธิดาซ่งก็บอกให้ตั้งค่ายกลให้เป็นค่าย เมื่อพวกของธิดาซ่งตั้งค่ายเปลวเพลิง8สุดยอดที่ใช้ทั้งพลังอัศนีบาทและเปลวเพลิงโจมตีพร้อมกันก็คิดว่าน่าจะสำเร็จ แต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรพูดกลืนวิญญาณได้ แถมยังโดนมันซัดพลังกลับ ธิดาซ่งว่าเป็นไปได้ยังไง มันสามารถ ใส่ค่ายกลเปลวเพลิงมารกระดูกลงไปในตัวเองพูดกลืนวิญญาณบอกว่าสถานที่กักวิญญาณแล้วไง ข้าสามารถใช้ตัวเองเป็นค่ายกลได้ ที่เหวแห่งนี้ล่ะคือที่ฝังศพของพวกเจ้า แล้วฉินเลี่ยค่ะก็ตามลงมาบอกกับพูดกลืนวิญญาณว่าเจ้านั่นละสมควรตาย แล้วบอกให้ธิดาซ่งที่ได้รับบาดเจ็บหนีไปเขาจะสู้กับมันเอง ตัดมาที่อี้ฉือนางเอกของเรานะคะ ที่ตามไปยังที่ฝึกวิชาของฉินเลี่ย แล้วก็พูดว่าหยกรวมอัศนี ฉินเลี่ยมาที่นี่ จากนั้นค่ะ ภาพตัดมาที่ธิดาซ่งนะคะ ที่เหลียงจงพาขึ้นมาจากเหววังเวงก่อน เซาหยางก็ตามมาเอาหน้าถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนด้านล่างเหว ฉินเลี่ยก็สู้กับพูดกลืนวิญญาณอย่างดุเดือด ฉินเลี่ยใช้พลังรวบรวมอัศนีสวรรค์ แต่การใช้พลังอัศนีสวรรค์อาจจะมีอันตรายต่อคนที่ใช้ ถ้ารับไม่ไหวก็ตายได้ แต่ฉินเลี่ยก็ใช้มัน และทำให้พูดกลืนวิญญาณพ่ายแพ้จนร่างสลายหายไป แต่ว่าสายฟ้าจากอัศนีสวรรค์ก็ยังไม่หมด กำลังจะผ่าลงมาที่ตัวเขา จังหวะเดียวกันกับที่อี้ชินเดินมาแล้วก็กระโดดลงไปในเหว อี้ซินรับอัศนีสวรรค์แทนฉินเลี่ยทำให้ร่างของอี้ชินสลายหายไปในพริบตา ตัดมาทางด้านเกาอี้กันบ้างนะคะ ที่เพิ่งฟื้นจากมนต์ของภูตกลืนวิญญาณ ตื่นขึ้นมาเขาก็เรียกหาอี้ฉือ ภาพตัดมาที่อี้ฉือนางเอกของเราค่ะ ที่ยังอยู่ในสถานที่ฝึกวิชาของฉินเลี่ย และกำลังเข้าสู่ห้วงแห่งความทรงจำ เมื่อ1 ปีก่อนมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดคล้ายเทพของสวรรค์ หน้าตาคืออี้ฉือเลยนะคะ ก็ยืนอยู่ริมทะเลกำลังพูดกับชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดเทพเช่นกัน ก็คือกงมู่เลี่ยนะคะ กล่าวว่าจุดกำเนิดของโลกหินวิญญาณในดินแดนแห่งซากวิญญาณ มีดำรงอยู่ ใสเป็นประกายวิจิตรบรรจง สามารถมองเห็นใจและของทุกสรรพสิ่ง และต้องเกี่ยวข้องกับคำมั่นสัญญาเช่นกัน แล้วก็มีเสียงค่ะของผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าจงหมิ่ง ก็พูดขึ้นว่า มารดาแห่งพระสุธากับบุตรแห่งเทพสงครามจะรักกันไม่ได้ หากถูกคนชั่วร้ายรู้เข้า ยังไม่ทันได้ลิ้มรสความรักชายหญิงก็ต้องเผชิญกับหายนะใหญ่หลวง พวกเจ้าสองคนบังเกิดความรักขึ้นมา จะเลือกดาบหิมะกระบี่น้ำแข็งหรือลืมกันไปทั้งสองฝ่าย ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าเองแล้ว จากนั้นภาพตัดไปที่เส้าหยางนะคะ ธิดาซ่งแล้วก็เหลียงจงก็ลงมาในเหวค่ะ หลังจากเหตุการณ์สงบลงธิดาซ่งก็พูดว่าเขตกั้นวิญญาณกระจัดกระจายทลายแล้ว คิดไม่ถึงว่าอัศนีสวรรค์ชั้น9จะแข็งแกร่งเช่นนี้ ชินเลี่ยจึงสามารถกระตุ้นอัศนีสวรรค์ทำลายกฎระหว่างฟ้าดินได้อีกครั้ง เส้าหยางถามว่าภูตกลืนวิญญาณตายแล้วเหรอ ธิดาซ่งพูดว่าพลังอัศนีบาททำลายวิญญาณสิ่งโสมมถูกวิชาอัศนีกำราบจนร่างสลายสิ้นแล้ว แล้วถามเหลียงจงว่าแล้วชินเลี่ยล่ะ เหลียงจงก็จึงพูดว่าคงสลายไปพร้อมกับภูตกลืนวิญญาณเช่นกัน ธิดาซ่งถามเส้าหยางว่าชินเลี่ยคนนี้มีความเป็นมาอย่างไร เส้าหยางก็เลยบอกว่าเขาเป็นเพียงผู้บำเพ็ญตนในหมู่บ้านสกุลหลิง ส่วนที่ว่าเหตุใดจึงมีพลังอภินิหารกระตุ้นพลังอัศนีสวรรค์ได้ เขาเองก็ไม่ทราบเช่นกัน ธิดาเทพบอกว่าเรื่องการไล่ล่าภูตกลืนวิญญาณไม่อยากให้แพร่ออกไป เส้าหยางเข้าใจความหมายก็บอกว่าเข้าใจแล้ว หมู่บ้านสกุลหลิงจะไม่ให้เหลือรอดสักคน ธิดาเทพบอกว่าถ้าเรื่องนี้สำเร็จกลับไปข้าจะให้พ่อของเจ้าได้เป็นประมุขอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีคนคนหนึ่งค่ะ ชื่อว่าผู้เจียว ลงมาคารวะธิดาซ่งนะคะ แล้วก็ถามว่าภูตกลืนวิญญาณอยู่ที่ไหน เขาได้นำกำลังทหารและตาข่ายฟ้ามาดักไว้แล้ว ธิดาเทพไม่ตอบแต่ว่าเดินหนีออกไปเลยค่ะ ผู้เจียวคนนี้เป็นหัวหน้าตำหนักเซินหลัวนะคะ ก็คือระดับก็คือเหล็กดำเหนือกว่าหอชิงอิ่น แต่ว่าเป็นลูกน้องของภาคีนินสวรรค์ค่ะ จากนั้นค่ะภาพตัดมาที่หมู่บ้านสกุลหลิงนะคะ ประมุขและคนที่รอดตายเนี่ยก็มารวมตัวกันค่ะ โดยมีเซ้าหยางผู้เจียวแล้วก็กองกำลังทหารมาด้วย ผู้อาวุโสฮั่วก็ถามถึงอี้ซินลูกชายของตนว่าอยู่ที่ไหน เซ้าหยางก็ตอบว่าเขาโดดลงเหววังเวงลงไป น่าจะตายไปพร้อมกับฉินเลี่ยแล้วก็พูดกลืนวิญญาณแล้ว ผู้อาวุโสฮั่วก็โมโหมากๆค่ะ เข้าไปจะทำร้ายเซ้าหยางบอกว่าเจ้าฆ่าลูกข้า จนคนในหมู่บ้านต้องเข้ามาห้ามไว้ เซ้าหยางรายงานต่อผู้เจียวว่าคนหมู่บ้านหลิงมีทั้งหมด 147 คน หักคนที่ตายไปเหลือ 47 คน เป็นคนสกุลหลิง 29 และผู้เจียวก็บอกว่ารออะไร ฆ่า ประมุขหลิงบอกว่าต้องการพบธิดาซ่ง แต่ผู้อาวุโสคนหนึ่งก็บอกว่าจะไปพบทำไม ในเมื่อพวกเขาฆ่าเรา เราก็จะต้องยอมสู้ตายแล้วก็ฝังไปด้วยกัน จังหวะนั้นเองค่ะ เกาอี้ที่กลับเข้ามานะคะ ก็บอกว่าพวกเขาอาจจะฆ่าล้างสกุลหลิง ไม่กลัวเจ้าแห่งความเหน็บหนาวไม่พอใจหรือไง ผู้เจียวที่ได้ยินชื่อเจ้าแห่งความเหน็บหนาวก็ตกใจไม่น้อยเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ธิดาซ่งนะคะ ก็โมโหเซ้าหยางที่ไม่ยอมบอกว่าเจ้าแห่งความเหน็บหนาวเคยช่วยฉินเลี่ยไว้แล้วยังให้หมาป่าหิมะไปส่งที่หอชิงอิน เรื่องนี้ทำไมไม่รายงานนางก่อน เซ้าหยางก็บอกว่าเพียงแค่ให้หมาหิมะไปส่ง หมาป่าหิมะไปส่งเลยไม่คิดว่าฉินเลี่ยกับเจ้าแห่งความเหน็บหนาวจะเป็นมิตรกันจริงๆ จึงไม่ได้บอกผู้เจียวที่ต้องการเอาหน้ากับธิดาซ่งก็บอกว่าเซ้าหยางคนโง่เช่นนี้ให้เขาจัดการเองดีกว่า ธิดาเชี่ยก็ถามว่าเจ้าจะจัดการอย่างไร เกาอี้ค่ะก็แทรกขึ้นมาบอกว่าเรื่องของเซ้าหยางสมควรตาย นั้นน่ะใช่แต่การฆ่าล้างสกุลหลิงอาจจะทำให้มีปัญหาตามมาได้ธิดาซ่งจึงบอกให้ผู้เจียวเอาเซ้าหยางไปขังไว้ก่อนแล้วสั่งให้เกาอี้แล้วก็ทหารทุกคนออกไปยกเว้นเหลียงจงแล้วก็ปรึกษาว่าควรทำอย่างไรต่อดีเหลียงจงก็บอกว่าปกติเจ้าแห่งความเหน็บหนาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครแต่เคยช่วยฉินเลี่ยไว้แม้ตอนนี้ฉินเลี่ยตายแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีความสัมพันธ์กันเช่นใด ธิดาเทพว่าเจ้าแห่งความเหน็บหนาวก็แค่มีอิทธิพลทางแดนเหนือสุดห่างออกไปแล้วภาคีสวรรค์ ภาคีนินสวรรค์ของนางก็ไม่ได้ด้อยกว่าทำไมจะฆ่าพวกหมู่บ้านหลิงไม่ได้เหลียงจงว่ายังไงเจ้าแห่งความเหน็บหนาวก็เป็นสัตว์ภูตชั้นเจ็ดเทียบกับเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วเรียกว่าไม่มีเรื่องด้วยน่าจะดีกว่า จากนั้นค่ะภาพก็ตัดมาที่อี้ฉือนางเอกของเราที่นอนอยู่ในบ้านนะคะ ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ โดยมีคนสกุลหลิงอีก2คนดูแลอยู่ข้างๆ แล้วก็บอกนางว่าจู่ๆนางก็วิ่งออกไปจากหมู่บ้าน แล้วพวกเขาก็ตามไม่ทัน ต้องให้หลิงซินไปช่วยกันหา อี้ฉือนึกในใจว่าทำไมตัวเองถึงได้ถลำเข้าไปในความทรงจำแบบนั้นได้พอดีกับที่ธิดาเทพเข้ามาหาอี้ฉือบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับนาง อี้ฉือจึงให้คนสกุลหลิง2คนออกไปก่อน ธิดาเทพซ่งแนะนำตัวเองแล้วก็บอกว่านางกับฉินเลี่ยเคยร่วมมือกันกำจัดภูตกลืนวิญญาณ2ครั้ง นับว่าเป็นสหายกัน อี้ฉือก็ถามว่าแล้วฉินเลี่ยล่ะ ธิดาซ่งบอกว่าเขาดับสูญไปหลังจากต่อสู้กับภูตกลืนวิญญาณครั้งนี้เขาทำความดีความชอบ ต่อไปนางกับภาคีสวรรค์จะตบรางวัลให้เขาและคนสกุลหลิง อี้ฉือที่ได้ยินก็อึ้งไปเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่มีท่าทีตกใจอะไรมาก แล้วถามว่าศพเขาอยู่ที่ไหน ธิดาซ่งบอกว่าร่างเขาถูกอัศนีสวรรค์ทำลายจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก อี้ฉือจึงพูดว่าเป็นไปได้ยังไงฉินเลี่ยฝึกวิชาอัศนีบาทไม่มีทางถูกอัศนีบาท ไม่มีทางถูกอัศนีสวรรค์ทำลาย ตอนนี้เขาคงแค่ไม่รู้จะพบหน้าข้าอย่างไร จึงหลบซ่อนตัวอยู่อีกไม่นานก็กลับมาเอง ธิดาซ่งคิดว่าอี้ฉือเสียใจจนรับไม่ได้ว่าฉินเลี่ยตายแล้ว จึงบอกให้นางระงับความเศร้าด้วย และบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่อยากให้อี้ฉือตัดสินใจและก็สั่งให้คนพาตู้เส้าหยางเข้ามา บอกว่าคนผู้นี้คิดร้ายต่อสกุลหลิงครั้งแล้วครั้งเล่าจะให้ลงโทษอย่างไร แล้วแต่อี้ฉือจะจัดการ อี้ฉือบอกว่าหากวันนี้ฆ่าเส้าหยาง วันหน้าพ่อเขาก็ต้องตามมาแก้แค้นสกุลหลิงอีก ธิดาทรงว่าเมื่อฆ่าลูกแล้วก็ฆ่าพ่อไปด้วยเลยก็จบเซาหยางขอร้องกับอี้ฉือว่าต่อไปพวกเขาและหอชิงอินจะไม่มารบกวน และทำให้หมู่บ้านหลิงลำบากใจอีก อี้ฉือคิดในใจว่าถ้าฆ่าเขาหรือว่าจะให้หมู่บ้านสกุลหลิงถูกฝังไปพร้อมกัน นางเลยบอกว่าให้ปล่อยเซาหยางไปตามคำขอให้เจ้าไปซะ จากนั้นภาพตัดมาที่ธิดาซ่งนะคะ เหลียงจงแล้วก็ทหารที่กำลังเดินทางกลับภาคีนินสวรรค์ เหลียงจงคุยกับเทพธิดาว่าเดิมทีเนี่ยแผนที่วางไว้เนี่ยให้อี้ฉือตัดสินใจฆ่าตู้เส้าหยาง แล้วทางสกุลตู้ต้องไม่พอใจกลับมาล้างแค้นบ้านหลิง แล้วความผิดก็จะไปอยู่ที่สกุลตู้ เท่ากับว่าเรื่องนี้ธิดาซ่งได้ชื่อเสียงแบบที่ไม่ผิดใจกับใคร และไม่ผิดใจกับเจ้าแห่งความเหน็บหนาวด้วย ธิดาซ่งบอกว่าไม่คิดว่าอี้ฉือผู้นี้จะฉลาดหลักแหลม รู้ว่าสกุลตู้ต้องไม่ยอมรามือแน่ถ้าหากฆ่าเส้าหยาง เหลียงจงจึงบอกอีกว่าครั้งนี้มาตามจับภูตกลืนวิญญาณ วิหารศักดิ์สิทธิ์ปาจี ขอให้ภูตกลืนวิญญาณหนีไปได้ จนทำให้เทพธิดาเชี่ยตายไปด้วย และภาคีนินสวรรค์ก็สามารถจัดการภูตกลืนวิญญาณได้ เรื่องนี้ได้แพร่ออกไปแล้วทั่วทั้งอาณาจักรวิญญาณก็จะเอนเอียงมาทางภาคีนินสวรรค์ ดังนั้นเรื่องที่ภูตกลืนวิญญาณตายด้วยน้ำมือของฉินเลี่ยจะแพร่ไปไม่ได้เด็ดขาด ธิดาซ่งจึงบอกว่านางส่งให้ผู้เจียวไปที่หอชิงอินจัดการเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไปสร้างความแค้นให้กับสองสกุลอีกครั้ง เหลียงจงถามธิดาซ่งว่าไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงให้ผู้เจียวที่มีท่าทางอวดฉลาดแบบนั้นไปจัดการ เรื่องราวจะไม่ยิ่งย่ำแย่ไปอีกเหรอ ธิดาซ่งก็บอกว่าเรื่องราวย่ำแย่ก็ดี แล้วก็ยิ้มแบบเจ้าเล่ห์ หอชิงอิ่น ตู้ไหเทียน ก็ถีบแล้วก็ด่าลูกชายตู้เส้าหยางอีกรอบ เป็นการเล่นละครตบตา ด่าลูกโชที่กล้าไม่รายงานเรื่องเจ้าแห่งความเหน็บหนาวกับธิดาซ่งให้ผู้เจียว ที่ตอนนี้มีตำแหน่งทูตนินสวรรค์ให้มาดูแลจัดการหอชิงอิ่นแทน ผู้เจียวบอกว่าตำหนักสนหลัวของเขาแม้จะสูงกว่าหอชิงอิ่นหนึ่งขั้น แต่ก็อยู่ภายใต้ภาคีนินสวรรค์โดยตรง เข้าใจใช่ไหม ตู้ไห่เทียนก็บอกว่าเข้าใจ เพราะหอของตนน่ะฐานะต่ำต้อยกว่า ผู้เจียวก็พูดว่าครั้งเนี้ยธิดาซ่งต้องการให้สองสกุลลบความหมางใจ เลิกแล้วต่อกัน ตู้ไห่เทียนเลยบอกว่าได้เป็นความเข้าใจผิดกันเล็กน้อย แล้วสั่งให้เส้าหยางเตรียมหาของขวัญไปมอบให้กับสกุลหลิง ด้วยตัวเองเป็นการขอโทษ ด้านเกาอี้ค่ะที่ลงมาในเหววังเวงเพื่อตามหาศพของฉินเลี่ยก็ไม่พบอะไรมีเพียงป้ายวิญญาณที่ทำจากหิน มีชื่อของฉินเลี่ยและฮั่วอี้ซินอย่างละอัน คนในหมู่บ้านก็คิดว่าฉินเลี่ยตายแล้วนะคะ เกาอี้ค่ะก็โศกเศร้าเสียใจบอกว่าข้าขอโทษที่ข้ามาช้าไป ข้าทำผิดต่อพวกเจ้า แล้วภูตกลืนวิญญาณค่ะก็ปรากฏตัวออกมาบอกว่ามันน่ะได้รับบาดเจ็บเพราะอัศนีสวรรค์ เกาอี้เลยบอกว่างั้นข้าจะจัดการกับเจ้าเอง ภูตกลืนวิญญาณหัวเราะเยาะเกาอี้ว่าฝีมือแค่พื้นๆฝึกวิชาอัศนีไม่ได้เลยฝึกพลังเพลิงเพลิงภูตของเจ้าแค่เผามดปวกยังไม่ตายเลยจะเอาอะไรมาลงมือกับข้าแล้วมันก็เสกแหวนวงหนึ่งขึ้นมาบอกว่าเนี่ยเป็นแหวนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าข้าที่รวบรวมมาจากเศษวิญญาณของเทพแห่งความชั่วร้ายคนก่อนเทพแห่งความชั่วร้ายคือผู้ทรงพลังความสามารถที่จะปกปักรักษาดินแดนซากแห่งวิญญาณ 10,000 ปีก่อนเผ่าเทพมาโจมตีเทพแห่งความชั่วร้ายต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์โชคร้ายตกลงมาเศษวิญญาณกระจายทั่วฟ้าดิน 3,000 ปีก่อนชาวใต้พิภพรวบรวมเก็บเศษวิญญาณแต่ร่างของเทพแห่งความชั่วร้ายก็ถูกทำลายไป ในที่สุดก็ต้องหาร่างหนึ่งเพื่ออาศัยเขาเลือกเจ้า เกาอี้ถามว่าทำไมเป็นข้าล่ะ ภูตกลืนวิญญาณก็บอกเจ้าไม่อยากแข็งแกร่งเหรอมีแต่คนที่แข็งแกร่งถึงจะได้คนที่เจ้าต้องการได้คุ้มครองคนที่เจ้าอยากคุ้มครองถึงจะพ่นมารร้ายในอกเจ้าออกมาได้เจ้าอยากจะเป็นผู้นำสูงสุดไร้เทียมทานหรือไม่ล่ะเกาอี้ก็คิดถึงเรื่องต่างๆรวมไปถึงเรื่องของอี้ฉือแล้วก็บอกภูตกลืนวิญญาณว่าอยากข้าอยากแล้วจากนั้นเขาก็รับแหวนวงนั้นมาใส่ที่นิ้วค่ะภูตกลืนวิญญาณก็ยิ้มและหัวเราะอย่างดีใจว่าเจอแล้วหาคนที่ถูกต้องแล้วแล้วก็หายตัวไป เกาอี้บอกกับป้ายวิญญาณเพื่อนทั้งสองว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือคนสกุลหลิงเขาก็จะไม่ปล่อยปละละเลย จบตอนที่ 6 แล้วนะคะ <laughs> โอ้ก็ตอนนี้ก็เป็นการแบบ แผนการมากมายซับซ้อนนะคะของทั้งทางเทพธิดาซ่งค่ะแล้วก็ตระกูลหลิงเหมือนจะเป็นบ้านหลิงก็เหมือนจะเป็นแบบเหยื่อนะคะเป็นเหยื่อตลอดไม่ว่าทางไหนจะสู้กันก็อยากจะ กำจัดบ้านหลิงออกไปเพื่อที่จะป้ายความผิดให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปต่อตอนที่ 7 กันค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ